ปิดก่อน
เอา
ไม่มีเวลาตัดเนี่ยเปิด
แดดอย่างร้อนเลย
ซูมเข้ามาแบบจังหวะเปิดมึงซูมเข้ามาเห็นแบบไม่มีเครื่องอ่ะ
อ่า เอาใหม่
เอาใหม่ปิดไหม จังหวะเปิดมันก็เดินวุบเข้าไปอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวเดินเข้าไปเปิด
ซูมหน้าซูมหน้า ไอ้ดิว
อะไรพี่
คันนี้ลูกค้าสั่งทำอะไรเนี่ย
ยกเครื่องไง
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตัดได้ไหมเลยเอาใหม่เอา
อ่ะ
ไอ้ดิว คันนี้ลูกค้าสั่งทำอะไรเนี่ย
ยกเครื่องไง
เอาใหม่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 
ยกล้อมันต้องเป็นฉาก
เอาใหม่ไม่ได้กูตัดได้
ต้องยกล้อดิ
ไอ้ดิว กูสั่งมึงทำอะไรวะคันเนี้ย เอาใหม่ กูสั่งมึงทำอะไรนะคันเนี้ย
ยกเครื่องไงพี่
ยกเครื่อง
ใช่
ยกคลัตช์ไม่ใช่เหรอ
เครื่อง
คลัตช์หรือเครื่อง
เครื่อง
กูบอกคลัตช์ไม่ใช่เหรอ
เครื่อง
จริงไหมเนี่ย
จริงพี่ลองโทรถามลูกค้าดิ
มึงเข้ามาอยู่ในฉากด้วยดิ ซูมมาใหม่มึงบอกว่าพี่ลองโทรถามลูกค้าแบบหน้าจริงจังให้เห็นหน้ามัน
พี่ลอง
มึงมองกล้อง
พี่ลองโทรถามลูกค้าดูดิ
มึงต้องมาอยู่มุมนี้แล้วเราบอกว่า
เออใช่มัน
พี่ลองโทรหาลูกค้าดูดิ พูดไปจริงจัง
พี่ลองโทรหาลูกค้าดูดิ
แบบนี้ มึงอยู่ในมุมที่มันยืนอะ เหรอกูบอกมึงเครื่องเหรอ
เครื่อง
เครื่องหรือคลัตช์
เครื่อง
มึงพูดว่าเครื่องไหมหันหน้ามา หันหน้าไปที่บอกว่าแล้วบอกเครื่อง
เครื่อง
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลครับ พี่เทปอาเทานะครับ รถพี่ทำอะไรนะ อ๋อ โอเค ได้ครับพี่ครับแป๊บเดียวเสร็จเลยครับเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับเย็นนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับแป๊บเดียวพี่งานง่ายๆพี่โอ้โหทำทุกวัน ครับ ไอเดียว ลูกค้าสั่งยกคลัตช์ ชิบหายแล้วกูจะบอกเขาว่ายังไงวะเนี่ย ชิบ ลูกไอเดียว ลูกค้าสั่งยกคลัตช์ แล้วกูจะบอกเขาว่าไงวะเนี่ย